ที่สถานีรถไฟปัตตานีมีผู้โดยสารขึ้นลง กับขบวนรถเร็ว 169 กันอย่างคึกคักเลยนะครับ ซึ่งการเดินทางด้วยระบบขนส่งทางรางเป็นที่นิยมของพี่น้องประชาชนชาวชายแดนใต้เป็นอย่างมากเลยนะครับ ผู้โดยสารที่เดินทางมากับขบวนรถไฟมาลงที่สถานีปัตตานีจะยังไม่ถึงอำเภอเมืองนะครับ เนื่องจากว่าสถานีรถไฟตั้งอยู่ที่ตำบลโคกโพอำเภอโคกโพ ซึ่งจะอยู่ห่างจากอำเภอเมืองปัตตานีในราวๆ 26 กิโลเมตรนะครับ ที่สถานีปัตตานีโคกโพจะมีขบวนรถไฟโดยสารหยุดรับส่งผู้โดยสารทุกขบวนนะครับ จะเป็นรถสายยะลาสายสุไหงโกลกทั้งขบวนรถด่วนขบวนรถเร็วขบวนรถท้องถิ่นจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่ปัตตานีโคกโพทุกขบวนนะครับ ได้เวลาออกเดินทางกันต่อครับ ขบวนรถเร็ว 169 จะโค้งซ้ายเข้าเทียบชานชาลาที่ 1 ของสถานีนาประดู่นะครับ โค้งสวยๆอยู่กลางสถานีเลยนะครับธงแดงขึ้นจอดได้จอดได้ สถานีรถไฟนาประดู่เป็นสถานีรถไฟบนทางรถไฟสายชายแดนใต้นะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลนาประดู่อำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานี จะมีขบวนรถไฟหยุดรับส่งผู้โดยสาร จะเป็นรถเร็ว 169 170 ก็ขบวนนี้นะครับ กรุงเทพยะลากรุงเทพขบวนรถเร็ว 171 172 กรุงเทพสุไหงโกลกกรุงเทพและจะเป็นขบวนรถท้องถิ่นอีก 4 ขบวนที่วิ่งสายยะลาและก็สายสุไหงโกลกนะครับ ออกเดินทางกันต่อครับ ซ้ายมือเป็นวัดช้างให้ครับวัดช้างให้ที่คนทั้งประเทศรู้จักดีขบวนรถเร็ว 169 จะไม่หยุดรับส่งผู้โดยสารที่วัดช้างให้นะครับถ้าจะนั่งรถไฟจากกรุงเทพมาลงวัดช้างให้ให้นั่งขบวนรถเร็ว 171 กรุงเทพสุไหงโกลกเท่านั้นนะครับและจะมีขบวนรถท้องถิ่นวิ่งสายชายแดนใต้อีก 4 ขบวนที่วิ่งไปยะลาวิ่งไปสุไหงโกลกนะครับวัดช้างให้ตั้งอยู่ที่ตำบลควนโนรีอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานี ออกเดินทางกันต่อครับ ขวามือมีสถานีรถไฟครับแต่ขบวนรถไม่ชะลอความเร็วแบบนี้ไม่จอดก็ไม่จอดสถานีรถไฟตาเซะเป็นสถานีรถไฟบนทางรถไฟสายชายแดนใต้ตั้งอยู่ที่ตำบลตาเซะอำเภอเมืองยะลาจะมีเฉพาะขบวนรถท้องถิ่นหยุดรับส่งผู้โดยสารนะครับ จะเป็นรถสายยะลาแล้วก็สายสุไหงโกลกนะครับรถท้องถิ่น ออกเดินทางกันต่อครับมุ่งหน้าไปเมืองยะลา ขบวนรถเร็ว 169 กำลังทำขบวนวิ่งข้ามแม่น้ำปัตตานีนะครับแม่น้ำปัตตานีมีต้นน้ำอยู่ในเทือกเขาสันกราคีรีอำเภอเบตงจังหวัดยะลาไหลผ่านเขื่อนบางลางผ่านจังหวัดปัตตานีไปออกทะเลอ่าวไทยนะครับแม่น้ำปัตตานีมีความยาวทั้งสิ้น 214 กิโลเมตรเป็นสายน้ำสายใยชีวิตของพี่น้องชาวยะลาและปัตตานีนะครับ ขบวนรถเร็ว 169 ได้เดินทางมาถึงสุดสายปลายทางที่ยะลาแล้วนะครับ ออกจากต้นทางที่กรุงเทพอภิวัฒน์ในเวลา 17.30 น.ตามกำหนดการถึงยะลาเวลา 11.05 วันนี้ขบวนรถทำเวลาได้ดีครับเข้าสถานียะลาตามเวลาที่กำหนดไว้เลยครับ 11.05 น.
กับบรรยากาศการเดินทางด้วยรถไฟที่มีฝนฟ้าโปรยปลายชุ่มฉ่ำมาตลอดเส้นทางเลยนะครับ ได้เดินทางมาถึงยะลาโดยสวัสดิภาพนะครับ ขบวนรถจะไปเทียบเข้าชานชาลาที่2ของสถานียะลานะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศบนสถานียะลากันครับ มีญาติสนิทมิตรสหายมารอรับผู้โดยสารที่สถานียะลากันอย่างคึกคักเลยนะครับ ในวันที่ฝนฟ้าโปรยปลาย ขณะนี้ขบวนรถได้เดินทางมาถึงยะลาโดยสวัสดิภาพ ญาติพี่น้องได้พบปะเจอหน้ากันก็จะมีแต่ความปลื้มปิติมีความสุขรอยยิ้มนะครับ ขบวนรถเร็ว 169 จะมาถึงยะลาในเวลา 11.05 น.นะครับ ก็จะทำความสะอาดล้างรถเตรียมความพร้อม แล้วจะทำขบวนรถเร็ว 170 ออกจากยะลาในเวลา 16.30 น.จะมุ่งหน้ากลับเข้ากรุงเทพนะครับ เดี๋ยวเราไปเดินดูบรรยากาศภายในสถานียะลากันครับ
ณบริเวณจุดนี้เป็นบริเวณจุดจำหน่ายตั๋ว รถไฟยะลานะครับ ที่ทางนู้น ไปเป็นห้องน้ำครับ นี่ครับ จุดจำหน่ายตั๋วครับผม มีรถไฟเดินทางจากสถานียะลาแล้วก็ มีอยู่ หลายขบวนอยู่นะครับ มีทั้งรถธรรมดารถเร็วแล้วก็รถด่วนพิเศษ
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศรถท้องถิ่น 452 สุไหงโกลกนครศรีมาเทียบชานชาลาที่ยะลากันครับ
นี่ครับบรรยากาศของ การเดินทางสัญจรด้วยระบบขนส่งด้วยรถไฟนะครับ ที่ สถานี รถไฟยะลา ทั้งพี่น้องชาวไทยพุทธและพี่น้องชาวไทยมุสลิมนะครับ ขบวน 452 ต้นทางสุไหงโกลก ตลอดปลายทางที่สถานีนครศรีธรรมราช ผู้โดยสารเยอะนะครับทั้งขึ้นและลง